สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จินสิพามากิน ตำกุ้งสะดุ้งจ้านี่จะมีผักกระถินโรยๆด้วยนี่ ก่อนกินจินจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะจ๊ะเนาะโอ้ยบ่เข้าทีเทียพี่น้อง มากินกันเลยค่ะผักก็มีชะอมจินลืมบอกมีชะอมมีกวางตุ้งมีแตงมีมะเขือนะจ๊ะ แล้วก็มีแคบหมูนายเบน แคบหมูนายเบนอ่านายเบนขายทุกอย่างในเพจนะจ๊ะถ้าผู้ใดอยากกินทักแชทไปเลยจ้ะ กรอบๆเลยจ้า มากินกันเลยจ้ะ เห็นบ่เนี่ย <laughs> อืมต้องอย่างนี้ ค่อยสิเห็นเนาะ อืมมากินกันเลยจ้าน้ำปลาร้านัวๆเลย กินใส่กุ้งน้ำตัวใหญ่ๆ ชะอม ชะอมยอด ยอดงามๆเลยจ้ะเนี่ย ใส่น้ำใหม่น้ำเลยจ้ะ อืม อืม ยุงกะกัด อืม ติดถนน เสียงรถดังดัง ถนนในหมู่บ้านเลยจ้ะ จินอยากจะบอกพี่น้องว่า จินน่ะมีแต่คลิปแบบ อยู่ในบริเวณบ้านเนาะจ้ะเนาะอยู่แต่ในบ้านจ้ะ ไปกินข้างนอกมันลมแห้งพี่น้องบางมือเดี๋ยวถ้ามือใดลมบ่แห้งเดี๋ยวจินสิไปกินข้างนอกเหมือนกับคลิปที่จินให้เบิ่งคลิปนึงนั่นแหละพี่น้องลมมันแห้งมาก เดี๋ยวถ้ามือใดลมบ่แห้งจินสิไปนั่ง กินข้างนอกนะจ๊ะ เดี๋ยวสิว่ามีแต่มุมเดิมๆอย่างสินะ มันกับมุมเดิมๆด้วยจ้ะแต่ว่า ไม่ลมแห้ง ถ้าออกไปนั่งกินแล้วมันสิ ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยสะดวก มุมเก่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ มันลมแห้งไง กินก็สิแบบอย่าบอกพี่น้องเขานะ มีกุ้ง ยุงหลายหลายพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคือเก่า อืม รู้สึกว่ายุงหลาย มันมากัดกินอยู่เนี่ย ใส่หน่อไม้ใส่ ถั่วฝักยาว ใส่ ผักกระถิน อืม ซ่อน ใส่เม็ดผักกระถินน้ำจัน กินกระยากสดนี่ อืม อืม หมดเลยจ้ะ สำหรับคลิปกิน ตำกุ้งสะดุ้ง กะเบิดละจ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ จินกะสิขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้ะ